ครับสวัสดีครับ
ค่ะเมื่อวานบอกท่ามันไม่สวยจริง
ใช่ใช่เมื่อวานเนี่ยมันจมูกมันจมน้ำนะฮะ คราวนี้วันเนี้ย
ๆ <laughs> ค่ะ
มันลงมาขาเนี่ยมันจะแตะสระข้างล่างอ่ะ
นั่นแหละแกก็มีคำของแก
แต่มันต้องเด้งถูกไหมฮะ
ขาอะไรแตะตรงไหนคะ
คือ ขาแตะไอ้ อะไรเขาเรียกอะไรนะข้างล่างของสระ น้ำเหมือนคนจมน้ำนะฮะ
ให้นึกถึงภาพเอาทุกท่าน
ขาเนี่ยมัน จะแตะสระแล้ว
อ๋อค่ะ
คราวนี้ถ้ามันยังไม่ตายมันจะเด้งขึ้นถูกไหมฮะ
อ๋อ
พอขามันลงไปถีบก้นมันต้องเด้งขึ้นถูกไหมฮะ
อ๋อ อืมอืมอืม
ธรรมชาติอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันจะเด้งพรุ่งนี้ไหมล่ะ
ก็ถ้ามันไม่เด้งก็แสดงว่ามันตายแล้วไง
<laughs> จมเลยแหละงานนี้
นี่อธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับคือถ้ามันจะเด้งนะครับ
ค่ะค่ะ
เราไม่รู้หรอกมันจะเด้งไหมนะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าขณะนี้หุ้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับ
ค่ะ
การปรับฐานก็คือเราจะเห็นว่าหุ้นที่มันประกาศผลการดำเนินงานออกมาไม่ดีนะครับ
ค่ะ
หรือคาดว่าต่อไปจะไม่ดีอย่างบ้านปูเงี้ยนะครับ
ค่ะค่ะ
เราก็จะเห็นว่าก็จะมีการขายออกมา
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็จะมีหุ้นที่คาดการณ์ว่ายังดีอยู่นะครับคือค่าปลีกค่าส่งเลยนะครับ
ค่ะ
มันก็ยังขึ้นต่อมาได้อยู่นะครับ
อืม
ส่วนหุ้นที่เล่นหุ้นเก็งกำไรกันขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ทีไพโพลีนเห็นไหมครับ
โอ้จมเลยนะเนี่ย
ชนปั๊บแล้วก็ลงละ
ค่ะค่ะ
อย่างเงี้ยก็คือว่าเป็นท่าลงละ
14 บาทเลยนะ
เป็นท่าลงละแต่ถ้า
อ๋อ
ใครรู้เทคนิคเนี่ยนะครับ แล้วเชื่อมันอ่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องขายถูกไหมฮะ
อืม
แล้วลงมาซื้อกลับตัวนี้มันยังดีกว่าไปติดอยู่ 16.6 เห็นไหมฮะ
ค่ะโพลีนต้องปล่อยตอน16.6
ใช่ 16.6 มันพอดีมันทั้งสองทฤษฎีเนี่ย
อืมเป๊ะเลยเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นฟิโบนัชชีหรือว่านี่ทฤษฎีคลื่นนะครับหรือว่าเรื่องของทฤษฎีแกปเนี่ย
อืมอืมอืม ค่ะ
มันพอดีกัน
ค่ะ
เพราะนั้นมันก็ยังไงมันก็ต้องขายนะฮะ
อืมอืมอืม
ที่เราพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาเรื่องที่เกิดแล้วมาพูดคือเราพูดไปก่อนหน้าแล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้
พูดไปก่อนว่ามันแนวต้านของเขาอยู่ที่นั่น
เพื่อให้ทุกคนเกิดความเชื่อนะครับว่าการลงทุนในสมัยใหม่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ทุกคนทั้งโลกเขาใช้
ค่ะค่ะ
คราวนี้ จริงหรือไม่จริงถูกหรือไม่ถูกไอ้การลงทุนในตลาดหุ้นมันเป็นทฤษฎีของความเชื่อเมื่อคนส่วนใหญ่เขาเชื่อ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วเขาทำไง
ค่ะ
แต่เรา ไม่เชื่อเราไม่รู้เราไม่ศึกษานะฮะ คือมันบอกไม่ทันถูกไหมครับสมมติว่าเราจะบอกว่าให้ขายนะไม่เป็นไรเดี๋ยวดูก่อนฉันถือได้ลงมาถึง15วันนี้ทำไงต่อ
ค่ะค่ะ
14.8 ละหลุด 15 ด้วย
ทำไงอะ ทำไงล่ะคะจะถาม
ก็เน็กไลน์อยู่ที่14 14 14.4 14 บาทนะฮะ14 บาทถ้าหลุดก็ต้อง
รับเหรอคะ
stop loss
รับ14 บาทหลุด stop loss นะคะ
14บาทห้ามหลุดนะ ถ้าไม่หลุดก็หลุดก็ stop loss
อ๋อชัดเจนดีค่ะ
อันนี้พอ14กับ16เนี่ยโอ้เล่นหุ้นว่าจะได้กำไร 5% นะแต่พอขาดทุน3วันเนี่ยมันมาเลยเห็นไหม
ค่ะ
10% เลย
15-20%
มันเร็วมากอ่ะคนก็จะบอกว่า ตลาดหุ้นยังงุ้นยังงี้อะไรเนี่ยไม่ใช่หรอกเราต้องศึกษาหาความรู้นะครับ
อืม มันมีสูตรของมันนะคะไม่ใช่ว่าจะเสียอย่างเดียวหรือจะได้อย่างเดียวใช่ไหมคะ
เวลาได้ในหุ้นเนี่ยมันจะได้แบบช้าๆนะแต่เวลาเสียมันจะเสียแบบเร็ว
อืมอืม หรือปรึดเลยนะ
อันนี้ถ้าใครเล่นหุ้นแบบไม่รู้ว่าหุ้นที่เข้าไปเล่นเป็นเขาเล่นเก็งกำไรคำว่าหุ้นเก็งกำไรหมายถึงว่าเอาข่าวมาเล่นผมสรุปง่ายๆพอข่าวจบไปเนี่ยเขาก็จะปล่อยข่าวต่ออีกนิดนึง
ค่ะ ค่ะใช่ใช่มีข่าวมารองรับให้กดลง ใช่
พอเขาปล่อยข่าวต่ออีกนิดนึงนะครับว่าไอ้เรื่องคดีในศาลของ TPI โพลีนอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อือฮึ
พอเขาเริ่มปล่อยมาอย่างเงี้ยนะ ก็แสดงว่านั่นน่ะขบวนการมันครบ
ค่ะ ค่ะมันครบเครื่องทำให้มันลงได้หรือขึ้นได้
คือหุ้นมันขึ้นมาก่อน คือเราดูเราต้องดูจากเริ่มที่มันเริ่มขึ้นจาก
ค่ะ
14 บาทขึ้นมานะฮะมันขึ้นมามันก็ไม่มีข่าวอะไรนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพอใกล้ๆถึงปั๊บมีสัญญาณกลับตัวมีสัญญาณกลับตัวปุ๊บมีข่าวออกมาซ้ำให้อย่างเงี้ยอันนี้ใช่เลยแล้วก็มีโบรกเกอร์ออกมาให้เป้าของโพลีนใหม่เป็น30มีหนังสือพิมพ์ลงหน้าหนึ่งเลย 30น่าจะพิชิตได้อะไรเงี้ยนะ
อืมอืมอืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ เหรอ โอ
คือมันครบสูตรนะ
้ ค่ะค่ะ
แต่หุ้นบางตัวที่เขาไม่ได้ปล่อยข่าวมาก่อนพอมีข่าวมาเขาก็จะค่อยขึ้นอย่างเงี้ยคือเราต้องศึกษา
ค่ะ
ในการลงทุนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราจะเล่นหุ้นประเภทนี้ที่เขาใช้ข่าวเราก็ต้องเข้าใจมันนะ
อ๋อ
ว่ามันเล่นแบบนี้นะ
ข่าว on fact
ไม่ใช่เราอย่าไปคิดต่ออ่ะ คือเราไปดูกราฟนิดนึงสมมติเราดูกราฟให้เป็นเราก็ดูว่าอ๋อข่าวที่มันออกมาในหุ้นมันขึ้นมาแล้วนี่แล้วมันขึ้นมาชันด้วย
อืม
อย่างเงี้ยขายไปแล้วก็ขายเลยนะอย่ากลับมาซื้ออีก
ค่ะค่ะ
อย่างเงี้ยมันก็ไม่เห็นจะยากเลยใช่ไหม
ค่ะ
ง่ายไหมฮะ
ค่ะ
ง่ายแต่เราชอบไปคิดต่อไง ไปคิดต่อว่ามันจะไป30เพราะเรื่องนู้นเรื่องนี้ไง เพราะฉะนั้นในทางเทคนิคเราก็บอกว่า เราไม่ฟังข่าวเราดูข้อมูล
ค่ะค่ะ
นะครับ แล้วเราก็เว้นไปตามเทคนิคคราวนี้เรามาดูเทคนิคของ SET Index เนี่ย ตรงนี้แนวรับสำคัญเรียกว่าไหล่ขวานะฮะ
ค่ะ
1280เนี่ยคือหุ้นเนี่ยถ้าจะขึ้นต่อไปได้ไม่ถึงว่าขึ้นไปทำ new high ได้นะครับ
ค่ะ
ต้องขึ้นจากตรงนี้ ต้องขึ้นจากตรงนี้นะครับไม่ใช่1270ต้องขึ้นจาก1280เนี่ย
1280
หมายถึงว่าหุ้นขึ้นไปเนี่ยนะมันมี2อย่างนะคุณม่อนคือขึ้นไปแล้วไม่ทำ new high แล้วลง
ค่ะ
กับขึ้นไปแล้วทำ new high ถ้าจะขึ้นไปแล้วทำ new high ต้องขึ้นจากตรงนี้
ค่ะ
ขึ้นจาก1280ไม่ใช่ลงไป1270แล้วขึ้นนะต้องขึ้นจาก120เนี่ย
ท่าขึ้นนะเขาเรียกท่าขึ้นนะ
เป็นท่าขึ้นนะที่ head and shoulder ถ้าจะขึ้นนะฮะ
ค่ะ
มันจะต้องขึ้นจากตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็ถ้าขึ้นจากตรงนี้ไปโอกาสที่จะทำ new high มีแต่ถ้าหลุดลงต่ำกว่านี้สมมติว่าลงไป1270 1260เนี่ยถามว่าขึ้นได้ไหมได้แต่ไม่ทำ new high ละ
ค่ะ
นะครับเป็น sideway ออกข้างไป
อืม
เป็นเขาเรียก false wedge นะ wedge ที่มันเกิดการผิดพลาดซึ่งมันก็จะซึมไปไม่ทราบข้ามปีหรือเปล่า
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วถามว่าขึ้นได้ไหมเรามาดูนะครับหุ้นของเราเนี่ยก็คือเหมือนเจอพายุก็คือหุ้นเราได้รับผลกระทบจากในอเมริกาที่มันหลุดในกลายนะครับดาวโจนส์หลุดแต่ที่ผมพูดบ่อยๆบอกว่าคนเขาเชื่อ
ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าดาวโจนส์ลงเราลงไง
อืม
แต่เพราะนั้นเราก็ลงด้วยเราลงมาแล้วเราลงตามเขาแต่เราเนี่ยลงน้อยกว่าเขานะฮะ
ค่ะ อ่า
คราวนี้เขาเนี่ยใกล้จะ rebound
ค่ะ
ท่าของดาวโจนส์เนี่ยมันเจอ doji ละในทางเทคนิคบอกว่าดาวโจนส์ใกล้
ค่ะ
rebound ละ ไม่ในสัปดาห์นี้ไม่ก็พรุ่งนี้ไม่ก็สัปดาห์หน้าแต่ดาวโจนส์เนี่ยน่าจะอยู่ที่ต่ำๆละ ถ้าลงก็ 12,000 ไม่ได้เยอะแต่จะ rebound กลับขึ้นไปที่ 13,000 นะฮะ เพราะนั้นเราเหตุที่เราลงมาก็เพราะเรื่องนั้นมันก็จะหุ้นของเราก็จะสามารถจะ rebound ได้ นะครับอันนี้ประเด็นก็คือว่า rebound จากตรงนี้ กับ rebound จากที่ต่ำกว่าตรงเนี้ย ผลต่างกันคือ rebound แล้วทำ new high กับไม่ทำ new high แค่นั้นเอง แต่ก็มีสิทธิ์ rebound นะฮะ
อืมอืมอืม
ก็นั้นมันยังนิ่งอยู่เลยเห็นไหมครับ 1280 มันนิ่งเลย
นิ่งนิ่งอยู่ 1280อยู่อะค่ะ
มันนิ่งเลยไงมันนิ่งไง คือถ้ามันสู้มันต้องสู้ไง
อืม อืม
นะครับ อันนี้ทางเทคนิคนะฮะ
ค่ะ ทางเทคนิค
มันก็ต่อมาตอนนี้ต่อมาถ้าเราต่อมาถึง future ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ก็เหลือ 862.5 นะฮะก็คือห้ามหลุดนะฮะ
stop loss เก่านะ
ถามว่าตอนนี้ long เลยไหม future ไม่ใช่ long
ค่ะ
ถ้าจะ long ก็คือว่า ต้องไม่ทำ low ต่ำกว่าของวันนี้เราไม่ทราบว่าวันนี้ low เท่าไหร่วันนี้อาจจะยังไม่ low ก็ได้นะครับ หรืออาจจะ low ไปแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดู future เนี่ยก็คือ ถ้า long จะเกิดขึ้นนะครับคือตอนนี้มันยังเป็นที่มันเป็น sideway นะครับเพราะฉะนั้นกรอบล่างยังเป็น long อยู่เนี่ย ในทางทฤษฎีก็คือมันลงมา865ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตอนนี้ต่ำสุดแล้วคือ865แล้วนะครับพรุ่งนี้แหละคุณต้องดูอีกหนึ่งแท่งหนึ่งแท่งนั้นก็คือต้องไม่ต่ำกว่า865แล้วเมื่อผ่าน870เนี่ยถึงจะเป็น
ค่ะ
long นะครับถามว่าแล้วคน short นะตรงนี้ก็ไม่ใช่ short นะฮะหมายถึงว่าคนที่ถือ short มาเนี่ยถือต่อได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่มา follow short ตรงนี้ไม่ใช่นะ
อืม
ถ้าคุณจะ short คุณต้อง short ที่886 862นะฮะแล้วก็ short ที่862แล้วลงไปปิดที่854ถ้าจะ short นะฮะ
ค่ะ
ให้ถูกวิธีนะครับ
ก็รอดูยืนตรงบริเวณนี้ถ้าหลุดปั๊บ
ใช่ในเทคนิคนะไม่ใช่ว่า
short ปั๊บ
อย่าไปทำก่อนมันเลยเรารู้ว่ามันจะต้องหลุดมันไม่ใช่มันต้องหลุดแล้วทำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะนี้เวลาหลุดมันก็มีท่าอีก หลุดกระโดดหลุดอ่ะกระโดดหลุดก็ต้อง short ก็ได้น้อยหน่อยนะฮะขอให้หลุดเถอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือก็คือค่อยๆหลุดอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีสองอย่างนะฮะ
อืม ค่ะ
เราดูว่ามันก็ไม่ได้ คือผมเนี่ยถ้าหุ้นมันลงเลยเนี่ยผมจะไม่กลัวแต่ถ้ามันซึมลงเนี่ยผมกลัวนะ
ค่ะ
ผมกลัวหุ้นที่มันซึมลงนะฮะ
อืม อันนี้ถือว่าซึมหรือว่าลงเลย
ซึมฮะเขาเรียก sideway down นะฮะ
อ๋อซึมอยู่นะคะ
ใช่เหมือนหุ้นที่มัน sideway up เนี่ยผมจะชอบนะฮะ
ฉะนั้นคนที่ถือหุ้นจะเอายังไงคะ
ใช่ คือเรามีหน้าที่ถือเงินสด 50% ที่พูดมาตั้งนานแล้ว
อ๋อค่ะ
ถามว่ามาหลายบางคนบอกว่ามี 50% เอาไว้ทำอะไรคือถ้าหุ้นมันหลุดไปถึงว่ามันหลุด1280หรือ1270เนี่ยเรามี
อืม
50% ลงไปซื้อข้างล่างใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ซื้อเสร็จแล้วทำไงครับ ขึ้นมาเพื่อขายทั้ง 100% ออกจากตลาดเนี่ย
อืม
คือหุ้นมันหลุดไปแล้วที่มันหลุดแล้วนะมันก็คือลงไปไม่รู้จะลงไปเท่าไหร่นะในทฤษฎีของเราก็คือว่า
ค่ะค่ะ คือ
ไม่ใช่ว่าลงไปแค่ 1,250 หรือว่าลงไปที่
ค่ะ
1,220 หรือลงไปที่
อืมเวลาลง
1,150 เราไม่รู้หรอกว่าตอนมันลงอ่ะเหมือนตอนมันขึ้นมาทุกคนก็จะบอกว่าขึ้นถึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ
มันก็ทะลุทุกแนวเวลามันลงอ่ะแนวรับมันไม่มีให้จำไว้ว่าหุ้นเป็นขาลงแนวรับไม่มีมันจะลงไปทุกแนวแหละแต่ถามว่าไอ้เงินครึ่งนี้เอาไว้ทำอะไรก็คือถ้ามันหลุดเนี่ยในจังหวะที่มันมีสัญญาณ
อ๋อ ค่ะ
rebound แล้วก็เข้าไปซื้อแล้วก็เพื่อที่จะขาย 100% ของเราออกมา
อืม
เพื่อที่จะไปรอซื้อเมื่อหุ้นมันมีสัญญาณกลับตัว
ค่ะค่ะ
นะครับเราถึงจะซื้อคือตอนที่มันวกขึ้นอ่ะเราถึงจะซื้อนะฮะ
อืมอืมอืม
ถ้างั้นเราไม่ซื้อนะครับ
นั่นเป็นกลยุทธ์ทางเทคนิคนะคะเล่นทางเทคนิค
ใช่เป็นกลยุทธ์เพื่อรอดเพราะว่าถ้าเรายังถือหุ้นอยู่ 100% มันถามว่าเราทำไงอ่ะ
ค่ะ
เราไม่มีทางออกเลย
อ๋อมันไม่สามารถทำอะไรได้เนาะ
นะครับ ไม่มีความ สามารถทำอะไรได้เลย
stop loss ก็ไม่ไหวมันก็ขาดทุน
ใช่แล้วเราก็มันออกอาการเราก็เตือนมาตั้งหลายวันแล้วว่ามันออกอาการนะ
อืม ค่ะถ้าพูดถึงตัวหุ้น ในส่วนของหุ้นบ้านปูที่เคยพูดในก่อนหน้านี้นะคะตัวบ้านปู่นะคะตอนนี้บ้านปู่ก็ลงมาบริเวณต่ำสุดคือประมาณ360 นะคะ
ครับ คือเราไปหาเว็บไหนก็ได้ดูที่เขามีโชว์ราคาถ่านหินนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องไปหาเหตุผลอะไรหรอกนะฮะ
ค่ะ
คือราคาถ่านหินเนี่ยมันยังเป็นเส้นดิ่งลงทุกวันเลย
อืม
คือราคามันไม่ขึ้นบ้านปูเนี่ยถามว่าทำไมบริษัทถ่านหินอื่นเนี่ยถึงไม่ได้มีปัญหาเหมือนบ้านปู
ใช่ใช่พวกเอิร์ธอะไรมันกลับสวนขึ้น
เขาไม่มีปัญหาเพราะว่าเอิร์ธเนี่ยเขาซื้อเหมืองถ่านหิน
ค่ะ
ในขณะที่ราคาถ่านหินต่ำ แต่บ้านปูเนี่ย ไปซื้อถ่านเหมืองถ่านหินที่ออสเตรเลียในขณะที่ราคาถ่านหินมันสูงหรอไหมฮะ
อ๋ออ๋อราคาที่ซื้อถูก
คุณไปซื้อของในเหมืองเนี่ยเท่ากับคุณซื้อสต็อกมาถูกไหมครับ
ถูกแพงไม่เหมือนกัน อืมอืม
คุณไปซื้อสต็อกมาราคาสูงไง
ค่ะค่ะ
เพราะการเป็นเอิร์ธสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีเหมืองเนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็นคนกลางใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ่านหินจะขึ้นจะลงเนี่ยเขาก็เป็นแค่คนกลางกินส่วนต่าง
ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่พอเขาไปซื้อถ่านหินแล้วเนี่ยมันต่างกันที่ว่าเอิร์ธเนี่ยเขาซื้อตอนที่ถ่านหินมันอยู่ที่80เหรียญยกตัวอย่าง
ค่ะ
แต่ราคาเอิร์ธเนี่ยมันก็จะลงถ้าถ่านหินมันลงไป40เหรียญ
ค่ะ
เพราะว่าเขาไปซื้อแล้วราคาถ่านหินมันลงก็คุณไปซื้อแล้วสต็อกมันลงอ่ะนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็คือในความหมายคือแบบนี้
ได้ราคาที่ถูกกว่าเจ้า
ใช่แต่บ้านปูไปซื้อไอ้ตรง180ไง
ต้นต้น อืม
ไอ้ตอนที่ไปซื้อราคาถ่านหินมันอยู่ที่180เหรียญ
ราคาเลยลงหนัก
แล้วตอนนี้มันอยู่ที่80เหรียญเนี่ย
ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่าพอคุณตีราคาสต็อกของคุณเนี่ยมันก็คือถ้าคิดว่าเอาไปขายวันนี้
ค่ะ
มันก็เลยลงหนัก
ค่ะ
นะครับแต่ผลการดำเนินงานของมันก็ไม่ได้ลงเลยมากมายนะครับ
อืม
ถามมันลงไปเท่าไหร่ ผมมันลงไปได้เรื่อยๆนะ
ค่ะ
มันจะลงไปได้เรื่อยๆจนกว่าราคาถ่านหินจะขึ้น มันก็
อืม
จะขึ้นเองมัน
ค่ะ
นะครับ
ก็อาจจะเห็นแววแววสามทุ่นท่วน
เอาเป็นไปได้ตรงตัวเลขกลมๆเนี่ยนะครับ
อืมอืมอืม
300 200 100ได้หมดนะ
ค่ะค่ะ
คือผมพูดไม่ได้ให้กลัวนะครับ
ค่ะ
ผมพูดทางภาษาของทางเทคนิคเนี่ยนะฮะ
อืมหุ้นมันคือหมดรอบในเรื่องราวของธุรกิจเขาไปแล้ว
มันหมดรอบเนี่ยก็คือมันไปหมดรอบเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานมันเปลี่ยน เป็นในทางที่ตัวบริษัทเองแก้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นราคาผมยกตัวอย่าง
อ๋อค่ะ อ่า
คุณม่อนถ้าสมมุติราคาน้ำมันไปลงไป20เหรียญนะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีพลังงานทดแทนอื่นมานะครับ
ค่ะค่ะ
มาแทนนะมาแทนน้ำมันนะครับ
ค่ะ
แล้วน้ำมันไปลงไปอยู่20เหรียญนะผมถามราคาสผลงไหมครับ
อืม ลงค่ะ
ลงแน่นอนอยู่แล้วว่าเพราะทุกบาร์เรลที่คุณขุดออกมาเนี่ยคุณขาดทุนน่ะ
อืม
ต้นทุนสผอยู่ประมาณ70เหรียญน่ะ
ค่ะ
มันก็ขาดทุนนะถามว่าราคาสผมันจะลงไหมมันก็ต้องลงไง
ค่ะ
นะครับมันก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนทำปัจจัยบ้านปูเนี่ยเป็นเรื่องของปัจจัยที่มันเปลี่ยน
อืม
นะครับมันไม่ใช่มันปัจจัยเปลี่ยนแล้วก็คือว่าเขาแก้เขาไม่สามารถแก้ได้
ค่ะ
ตัวเขาเองเนี่ยให้เขาเก่งขนาดไหนเขาก็ไม่สามารถไปทำราคาถ่านหินเนี่ยให้มันขึ้นได้ไง
ค่ะ อ๋อ
แต่ไม่ใช่ว่าเป็นความผิดพลาดของบริษัทนึกออกไหมฮะ
ค่ะแต่เทรนด์มันเปลี่ยนเออเออ
เขาก็ทำดีที่สุดนะครับ
ก็ท่านที่ถือบ้านปูไว้ก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
มันก็มีอย่างเดียวมันติดแล้วอะ
อืมอืม
มันติดแล้วก็อยู่ที่สถานะว่า เราติดมา เป็นเงินทั้งหมดของเราหรือเปล่านะฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะพวกนี้มันเป็น <laughs> commodity นะครับมันก็มีขึ้นแรงลงแรงนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่เราคิดว่าเรา จะบริหารพอร์ตเนี่ย
ค่ะ
ตรงไหนถ้าเรารู้ว่าหุ้นมันยังลงอยู่และราคาถ่านหินมันยังไม่ได้ม้วนกลับก็ขายตรงนั้นนะครับแล้วก็ลงไปซื้อที่ต่ำกว่าไปเรื่อยๆมันจะ save cost เราไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
บ้านปูไม่ใช่หุ้นไม่มีพื้นฐานนะครับเพียงแต่พื้นฐานเนี่ยมันอ่อนด้อยลง
ค่ะ เปลี่ยน อ่าฮะ
นะครับไม่ใช่หุ้นปั่นนะครับ
ค่ะค่ะ
คือไม่ต้องไปว่าอะไรว่าเขาไม่ดีนะครับอันนี้เรื่องราคาเนี่ยก็คือมันก็เป็นไปตามของราคาถ่านหินผมสรุปว่าอย่างนั้นนะครับพอประกาศผลการงานทีก็จะลงทีนึงแล้วก็จะนิ่งไป
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับพอไตรมาส 4ประกาศผลงานอีกลดลงอีกก็จะโดนลงไปอีกก็จะไปทีละละลอกละลอกละลอกแบบนี้
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
จนไตรมาสไหนประกาศผลงานมันกระเตื้องขึ้นนะฮะอย่างเงี้ยราคามันก็จะเริ่ม
อืม
reverse ขึ้นมา
บ้านปูเกือบหลุดจาก688ในรอบปีนะคะตอนนี้คือ360
ครับ
ก็หลุดเกือบ 100%
ถ้าเทคนิคจริงๆมันก็ที่คุณม่อนว่านั่นแหละ
ขาดทุนไปเกือบ 100%
ซึ่งเราก็วันที่เราสัมมนาเขาก่อนนู้นใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เราก็ขีดให้ดูแล้วว่าเนี่ยใน weekly chart มันจะลงไปตรงนั้น
อืม
นะครับแต่เวลาหุ้นลงเนี่ยผมก็คือไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เพราะว่า
ค่ะ
เราเข้าใจคนนะฮะที่เขาติดหุ้นอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็คือเขาต้องการ คำปลอบใจเลยก็ได้เขาไม่ต้องการคำพูดที่เป็นซ้ำเติมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันเป็นบทเรียนกับเขาในคราวหน้าเนี่ยว่าเขาก็จะไม่ทำแบบนี้อีกเนาะไหมฮะ
ค่ะ ค่ะนี่คือหุ้นพื้นฐานของประเทศไทย
ใช่คือหุ้นพื้นฐานเนี่ยไม่ใช่ว่าหุ้นพื้นฐานเนี่ยแล้วไม่ขายไม่ขาดทุนไงอย่างน้อยเขาได้เรียนรู้แล้วว่าอ๋อถ้าปัจจัยพื้นฐานมันเปลี่ยนมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ
ต้องขาย
ค่ะ
ถ้าไม่ขายเนี่ยขาดทุน
อืมค่ะได้ค่ะเทรนด์อุตสาหกรรมประเทศไทยในยุคดัชนีหุ้นอยู่ประมาณ
นะครับ
1,300 1,500 สมมตินะคะเทรนด์มันจะเปลี่ยนเยอะไหมอุตสาหกรรมพวกนี้ค่ะ
คือในคลื่นเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนหรอกเพราะคลื่นที่มันขึ้นมาเนี่ยบ้านเราเนี่ยมันยังไม่มีอุตสาหกรรมอะไรที่ใหม่ๆนะฮะหรืออุตสาหกรรมที่ใหม่ๆเนี่ยมันไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหุ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
มันก็จะเป็นเหมือนเดิมก็คือว่าค่าปลีกค่าส่งนะฮะ
แล้วพวกรถยนต์ล่ะ
พวกรถยนต์มันก็ยังดีของมันอยู่นะ
อืม
มันก็ยังดีอยู่เพียงแต่ว่าผมเนี่ยมองว่ารถยนต์เนี่ยกำไรปีนี้มันเป็นกำไรที่โตก้าวกระโดด
สุดยอดในรอบ
เนื่องจากนโยบายของการที่ลดภาษีรถคันละ 100,000ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
มันทำให้การผลิตช่วงนี้มันกลายเป็นว่าผลิตเท่าไหร่มันก็ขายหมดไงฮะ
ขายหมด ค่ะ เอ๊ะแต่รถยนต์ในประเทศไทยส่วนใหญ่นี่ส่งออกนะไม่ได้ขายในประเทศนะ
ถูกฮะแล้วส่งออกแล้วส่งให้ใครอะฮะ
อุตสาหกรรมบ้านเราส่งออก
เพราะแรงซื้อมันอยู่ในบ้านเราเนี่ย
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันส่งออกได้จริงๆอ่ะนโยบายนี้จะไม่ออกมา
ค่ะ
คือประเทศไทยต้องประคองให้ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
ประเทศไทยไม่ได้ใช้รถยนต์เยอะนะ
ไม่ย้ายฐานการผลิต
ค่ะค่ะ
โดยให้ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถที่ผลิตในบ้านเราแล้วขายในบ้านเราได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่งออกได้ด้วย
อืม
ถ้าไม่งั้นญี่ปุ่นก็จะย้ายฐานการผลิตไปอยู่ในตลาดนะครับ
ค่ะ
ที่มีแรงซื้อด้วย
อ๋อก็เลยกระตุ้นกำลังซื้อภายใน
ใช่ต้องกำลังภายในเพราะว่าเราไม่ได้มีบริษัทของเราเองนะครับเป็นญี่ปุ่นกับทั้งหมดเลยนะเป็นอเมริกาเป็นญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะค่ะ ช่วยญี่ปุ่นหารายได้
นั้น ใช่ ใช่แล้วก็ในอุตสาหกรรมที่มันน่าสนใจคือว่าในอินโดนีเซียเนี่ยที่ผมบอกว่ารถยนต์มันใช้แค่
ค่ะ
5% เนี่ย
ค่ะ
อันนี้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็อยากถ้าเขา move ไปเขาก็มี Honda ที่ผลิตอยู่ที่นั่นนะครับ
อืม ค่ะ
แต่เขาก็ไม่กล้าไปเต็ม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 ตัวเพราะว่าในอินโดนีเซียมันก็ไม่ต่างกับบ้านเขา
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเขตแผ่นดินไหวนะฮะที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
Ring of นะฮะ
<laughs>
เขาก็กลัวแต่เขาอยู่บ้านเราเนี่ยดีกว่าไง
ฟังพี่นิพนธ์นี่เพลินเพลินเลยนะ
ใช่ เพลินไหมฮะ
มีเรื่องทุกเรื่องพี่นิพนธ์บอกได้หมดเลยนะ
ญี่ปุ่นที่เข้ามาที่บ้านเราเนี่ยเพราะว่าเขาเรื่องแผ่นดินไหวนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ที่เขา move มาเนี่ยเมื่อเราขับไปที่ปลวกแดงนี่ตอนนี้ หรือเราเข้ามาในเมืองระยองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ขณะนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออพาร์ตเมนต์ในระยองน่ะราคาแพงกว่าที่กรุงเทพนะครับ
เออใช่คอนโดระยองก็แพง
แพงนะครับคอนโดระยองที่เป็น service เนี่ย
เป็น
มันแพงกว่าที่กรุงเทพนะมันเดือนละ 35,000นะ
ใช่ใช่เป็นแสนแสนเลย
แล้วเต็มนะฮะเต็มหมดนะครับปตท.ปูนใหญ่เลยเนี่ยเช่าเนี่ยนะครับแล้วญี่ปุ่นอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
เดือนหนึ่ง50,000นะฮะแพงกว่าในกรุงเทพนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งหมายถึงว่าเทียบคุณภาพเลยคือมันแพงแสดงว่าญี่ปุ่นมาที่ปลวกแดงเยอะมากนะ
อืมอืม อืมปวกแดงนะน้องปวกแดง
เพราะฉะนั้น ใช่ใช่อุตสาหกรรมรถยนต์ในบ้านเราเนี่ยก็คือว่ามันใช่แต่ปีหน้าเนี่ยมันจะผมก็เราบอกว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ
<laughs> บูม อืม
มันดีต่อเนื่องแหละคือถ้าอุตสาหกรรมรถยนต์บ้านเราไม่ดีนะประเทศไทยพับฐานหมดเลย
ค่ะค่ะพี่ โอเค
มันจะต่อเนื่องไปยางพาราต่ออะไรมันเต็มไปหมดเลย
ค่ะได้ค่ะมันเชื่อมโยงอ่ะพี่อ่ะเลยนะแป๊บหนึ่งทองคำค่ะ
ใช่ ทองคำก็เมื่อวานที่บอกนะครับเขาเมื่อคืนใครลองก็ได้50 บาทนะฮะ
ค่ะ
ก็ได้แค่เนี้ย คือในผมเรียนงี้ในกรอบใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ทองคำมันขึ้นมานะครับมันลงมาเป็นคลื่น A 1,550 นะครับ
เดี๋ยวนะคะดูแป๊บหนึ่ง
มันขึ้นมาที่ 1,800 ก็เรียกคลื่น B นะฮะแล้วมันลงมาที่ 1,550 เนี่ยก็เรียกคลื่น
ค่ะ
C นะฮะ
โก
แล้วขณะนี้มันขึ้นไปนะครับ
1,200 1,700
1,800 เนี่ยครั้งที่2เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกคลื่น X นะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็จะลงมาทำคลื่น A
ค่ะ
คลื่น A เนี่ยก็จะลงมาที่ 1,550 อีก แล้วก็ทำ B C แล้วถึงจะจบถึงจะขึ้นใหญ่เขาเรียกคลื่นต่อเนื่องนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถ้ามองแบบนี้ก็บอกว่าในคลื่นที่มันกำลังลงเนี่ยมันก็จะกำลังจะลงเป็นคลื่น A
ค่ะ
ซึ่งจะลงไปที่เป้าหมาย 1,550 แต่ระหว่างทางเนี่ยนะครับมันจะ rebound แบบนี้นะครับก็ไปคิดกันเองว่าจะต้องทำยังไง
ค่ะ เมื่อคืนนี้1,725นะคะ
ใช่คือในขณะนั้นมันอยู่กลางทางระหว่าง
เหรียญ
1,800 กับ 1,550 การ rebound ของมันเนี่ยมันก็
ก็
rebound ขึ้นไปที่ 1,500 1,750 ได้
นี่กลยุทธ์วันนี้ก็คือ1,750
คือใช่คือกรอบใหญ่เป็น short กรอบใหญ่เนี่ยเป็น
short นะคะ
short ผมไม่ทราบ
แต่ 50 short นะคะ
หรอกนะฮะ คือการ rebound ครั้งต่อไปถ้าไม่เกิน 1738 เนี่ยมันจะเป็น short เลย
ค่ะ
นะครับคือให้เราดูกรอบใหญ่เป็นหลักอันนี้กรอบใหญ่เนี่ยฝ่ายจะลงไป 1,550 มันไม่ใช่วันสองวันนะฮะ
ค่ะ
มันเป็นเดือนเดือนน่ะมัน 2-3 เดือนอย่างเงี้ย นะครับเพราะนั้นในกรอบใหญ่เนี่ยมันเป็น
ตอนนี้
short
แต่ตอนนี้อาจจะลองนิด1,726ใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนนี้มัน rebound เนี่ยก็คือเพราะว่าถามว่ามันทำไมมันถึงจะขึ้นไปได้เนื่องจากว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับมันขึ้นมาจนถึงจุดที่มันมี doji หลายตัวแล้ว ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันจะเริ่มที่จะอ่อนตัวลงมานะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มันจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันสามารถที่สวิงกลับขึ้นไปได้
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะ
อืมได้ก็นั่นคือกรอบพอเข้าใจสั้นๆแต่มีนักเล่น
พอเข้าใจนะครับ
วันต่อวันก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ม่อนโหลดลง YouTube เร็วนิดนึงเพราะทองเนี่ยถ้าหลัง4 ทุ่มแล้วเขาจะฟังไม่ทัน
เดี๋ยวบอกน้องให้เอาพี่นิพนธ์ขึ้นก่อน
ให้เอาโหลดขึ้นมาก่อนแล้วก็
ค่ะค่ะ
คนฟังทองเนี่ยต้องฟังก่อน4 ทุ่ม
ได้ค่ะพี่
นะครับเพราะเขาจะตัดสินใจตอน4 ทุ่มว่าเขาจะทำอะไร
อ๋อได้ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะพี่นิพนธ์ตอนนี้ตลาดก็น่าจะวูบหรือว่าน่าจะดัน
ครับผม
1,280 ลุ้นกันไปนะคะ
ก็ถ้าเป็น ไทยก็พรุ่งนี้ผมว่าน่าจะ rebound นะ
rebound ทุกท่านค่ะลองดู
ครับ น่าจะ rebound นะครับ
ถ้างั้น position น่าจะลองข้ามวันไหม
ก็ เราดูอีกตัวหนึ่งก็ได้นะฮะดูอีกตัวหนึ่งไม่ถึงว่าดูพรุ่งนี้ถ้าไม่ต่ำกว่า 864.7 เนี่ยก็ค่อยเข้าไป long นะฮะ
วันนี้เอาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ฮะ
เสี่ยงไปเอา
ไม่ได้ จะ long นั้นเป็น bet เลย bet long นะฮะ เป็น bet long ถ้าเราดูนะคือกลุ่มธนาคารพาณิชย์กลุ่มอะไรพวกนี้มันอยู่ที่หน้าผาแล้วมันน่าจะเด้งได้นะถ้าไม่เด้งแล้วมันลงเลยนะ
ค่ะคือ ค่ะคือถ้าไม่ได้ก็ไม่เกิดก็ตาย
ไม่เกิดก็ตายก็ต้อง
ถ้าไม่เกิดก็ตาย
bet เอา
ทุกท่านคะท่านมีหัวใจแบบไหนก็เลือกเอานะคะ
ใช่
ท่านเลือกแบบหัวใจสิงท่านก็สู้ไป
ใช่ คือถ้าเราใจเย็นเราไป
หัวใจแมวก็ถอยมา
long ที่870เนี่ยมันขึ้นแน่ๆมันก็คือ 870เนี่ยมันจะขึ้นไปประมาณ 885นะแต่ถ้า
870 ค่ะค่ะ
long แถวเนี้ยแล้วถ้าพรุ่งนี้มันโดดเลยอ่ะ โดดเลยมัน850เนี่ยมันก็โดน15จุดเลยนะ
<laughs> โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเล่นฟิวเจอร์ยาก
เหนื่อยฮะเหนื่อย คุณไม่เป็นไรหรอกแต่ฟิวเจอร์มันน่ากลัว
พอมันหลุดปั๊บมันโดนเลยอ่ะ
ใช่ ใช่
มันถือไม่ได้ไง
ถูกต้อง
ได้ค่ะเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้ของพี่งานอะไรนะ
ครับ เสาร์นี้วันที่ 17เรื่องจิตวิทยาการลงทุนก็ไปแล้วเดี๋ยวจะพูดอะไรให้ฟังเยอะ
ค่ะ ล่ะ
นะครับส่วนในเดือนหน้าก็จะเป็นเรื่องเทคนิคนะฮะ
วันเสาร์ที่22อย่าลืมนะพี่นิพนธ์นะ
ไปด้วย
ปะทะกันหน่อยสิ
ได้
นักกลยุทธ์นัก การตลาดครบเครื่องอย่างพี่อ่ะปะทะกับนัก trader กันสนั่นเลยนะ
ผมไม่เป็นไรนะฮะแต่คุยได้ทุกเรื่องกับทุกคนแล้วก็จดไว้เลยว่าใครถูก
ไม่เป็นยังไม่รู้เป็นไร ได้
นะครับถ้าเรื่องหลักการไม่เคยแพ้ใคร
ก็ครบเครื่องไงคุยกับพี่ได้ทุกเรื่องเลยไง
คุยได้ทุกเรื่องนะฮะ
ได้ทุกเรื่อง
คือมันเป็นเรื่องที่เราพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดแล้วก็พิสูจน์ตามมาจากเทปเนี่ยมันก็จะจริงทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
คือเราไม่เคยพูดสิ่งที่มันใช้ไม่ได้ออกไปในสื่อนะฮะ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะพี่ขอบพระคุณนะคะ
นะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะพี่นิพนธ์สุวรรณประ